ความรักทำงานเสมอค่ะ โค้ชชอบพูดคำนี้มากๆ แล้วโค้ชก็เชื่อจริงๆ หากวันนี้เรามีความรักอย่างเต็มหัวใจ ทั้งต่อตนเอง ต่อผู้อื่น ต่อทุกๆสรรพสิ่ง ทุกๆอย่างอะค่ะ ที่เข้ามาในชีวิต ทุกการกระทำ ทุกความนึกคิด ทุกความรู้สึก ทุกสิ่ง ที่เราได้พบเจอ ได้กระทำ ได้สรรสร้าง มันดีงามมากๆค่ะ และความรักอย่างจริงแท้เนี่ยแหละค่ะ ทั้งปกป้อง คุ้มครอง คุ้มกัน คุ้มภัย ให้กับเรา คลี่คลาย แล้วคอยสะกิด คอยบอก คอยเตือน เมื่อเราจะหลงทาง มันดีงามมากๆจริงๆค่ะ วันนี้โค้ชขอย้ำเช่นเคย จงรักตนเองเยอะๆ มากๆ ให้มากกว่าที่ผ่านมา โดยเฉพาะรักแบบไร้เงื่อนไขค่ะ เมื่อเราเริ่มต้นดำรงคงอยู่ และก็ต่อเนื่องในความรักที่มีให้กับตนเองนี้จนยกระดับเรื่อยๆ เป็นรักไร้เงื่อนไขเรื่อยๆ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 เหนือประมาณ เราจะขยายต่อส่งต่อไปรักผู้อื่น และทุกสรรพสิ่งได้อย่างไร้เงื่อนไข เพียงเท่านี้เราจะเยียวยาทุกเรื่องได้ ปมที่ติด อัตตาที่ยึด กรอบความคิดเดิมๆ บ่วงพันธนาการต่างๆ ให้เราอิสระเบาสบาย ให้อยู่ถูกที่ถูกทาง เข้าสู่เส้นทางที่ใช่ ที่เป็นเส้นทางของเราจริงๆ วันนี้ไม่ว่าจะเผชิญอะไรอยู่ ยังไม่มีคำตอบเลย ยังไม่ได้แน่ชัดเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไรค่ะ แค่เติมความรัก ให้กับหัวใจตรงนี้เรื่อยๆ การที่เรานอบน้อม ส่งความรัก และรับรู้ได้ถึงความรัก อย่างเต็มหัวใจที่จักระที่สี่ ตรงหัวใจตรงนี้ มันจะขยาย ขยาย ขยาย ขยายมากขึ้น และทุกความมหัศจรรย์ ลงตัว อุดมสมบูรณ์ เข้าที่เข้าทาง จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใหญ่มหัศจรรย์เรื่อยๆค่ะ